ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม Channel ห้าสามนะครับผมเดี๋ยววันนี้ต้อมจะแนะนำร้านอร่อยนะครับย่านบางกะปินะครับเพื่อนๆอันนี้ก็อยู่ที่ห้างเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับอยู่บริเวณกูเมฟู้ดคอร์ทชั้น จี นะครับเพื่อนๆร้านนี้ก็จะเป็นร้านเฮียสันกระเพาะปลาเยาวราชนะครับผมและตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ภัตตาคารตงเพ้งนะครับผมตงเพ้งก็มีหลายสาขานะครับเราไม่ต้องไปไกลเลยนะครับสาขาแรกเขาจะอยู่ที่โชคชัยสี่นะครับอ่าแล้วเรียกว่าร้านนี้อาหารเขาขึ้นชื่อนะครับผมและถ้ามาช้าเดี๋ยวไม่มีที่นั่งครับต้องรีบมาก่อนนะครับตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเนาะแอดตอมก็เดินเข้าห้างมาแล้วครับตอนนี้ยังไม่มีคนนะครับช่วงเช้าๆนะครับห้างเพิ่งเปิดนะครับผม <laughs> จริงๆแล้วห้างเปิด สิบโมงนะครับเพื่อนๆแอดตอมก็มาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับอ่าตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเวลาใกล้ๆเที่ยงเดี๋ยวคนจะเยอะไม่มีที่นั่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น ร้านค้าต่างๆนะครับในบริเวณกูเมมาร์เก็ตนะครับผมอาจจะมีขนมปังและก็ของขายเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ครับชอบร้านไหนเลือกร้านนั้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนมปังอีกหนึ่งร้านนะครับอันนี้ครับอ่า น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> นี่ครับ อ่า ราคาย่อมเยานะครับผมสามกล่องร้อยนะครับเพื่อนๆสามกล่องร้อยนะครับแล้วก็มีบางบางกล่องก็จะมีราคาติดไว้นะครับว่ากล่องละเท่าไหร่นะครับส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมปังสยามนะครับหรือว่าร้านปังสยามสองห้าหนึ่งห้านะครับผมอ่าเป็นร้านที่ขายดีอีกหนึ่งร้านนะครับสามกล่องร้อยนะครับสามกล่องร้อยบางบางอย่างก็ขายสิบห้าบาทก็มีนะครับชิ้นละสิบห้าบาทก็มีนะครับส่วนเป็นกล่องก็มีราคาติดนะครับอ่านี่ครับถ้ากล่องไหนที่สามสิบห้าก็จะ สามกล่องร้อยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับมีหลากหลายอย่างให้เลือกนะครับ อ่าแล้วก็มีของ ส่วนของเป็นน้ำก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นนะครับหรือว่าน้ำที่แช่ในตู้ก็มีขายนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยดูนะครับเพื่อนๆ อ่านี่คือขนมเค้กอ่าของโบราณแล้วก็มีแซนด์วิชด้วยนะครับอ่านี่ครับกล่องละสี่สิบแปดกล่องละยี่สิบสองอ่านะครับมีหลากหลายราคาให้เลือกนะครับแล้วก็มีนมเย็นชาเย็นโอเลี้ยงนะครับผมแล้วก็ น้ำ ชาเขียวก็มีนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับกล่องละสามสิบเก้าก็มีนะครับชิ้นละสิบเก้าก็มีนะครับแล้วแต่นะครับว่าจะชอบชิ้นไหนนะครับอ่ามาเลือกซื้อได้เลยนะครับอร่อยๆนะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นเอแคร์ไส้วานิลากับเอแคร์รสช็อกโกแลตนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ แอตอมก็ ซื้อกลับบ้านมานิดหน่อยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ นี่ครับอ่าแต่ละร้านนะครับแต่ละร้านนะครับผมอ่านี่ครับซื้อมาได้ก็จะมีชาไทยโบราณนะครับผมอ่าแล้วก็มีโอเลี้ยงนะครับผมแล้วก็ชาเขียวมัทฉะนะครับผมแล้วก็มินิเอแคร์ช็อกนูเทลล่านะครับผมเมื่อเห็นในกล่องเมื่อสักครู่นะครับเอาไว้ไปแช่เย็นทานในบ้านนะครับผมแล้วก็ทางร้านเขาก็มีขายแบบอ่าเย็นๆให้ด้วยนะครับเป็นน้ำเย็นๆอ่าขายเป็นแก้วๆให้ด้วยนะครับอ่าไปซื้อกันได้เลยครับมีหลายสาขานะครับเพื่อนๆคิวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นร้านขายลูกชิ้นนะครับผมอ่าใครที่ชอบลูกชิ้นปลานะครับผมอ่ากุ้งเส้นนะครับผมอ่าเรียกว่าเป็นต้นตำรับเลยนะครับอ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของอ่าโดนัทอ่าแล้วก็ครัวซองนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนมจีบกุ้งอ่าจีบหมูเด้งนะครับผมนี่ครับอ่าห้าชิ้นหกสิบห้าบาทนะครับคำใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ก็จะแนะนำส่วนที่เป็นพวกขนมปังพวกเบเกอรี่นะครับเดี๋ยวต้อมจะพาไปแนะนำอ่าร้านอาหารที่แอดต้อมจะแนะนำวันนี้นะครับว่าเป็นร้านอะไรนะครับอ่าเพื่อนๆอาจจะรู้แล้วนะครับว่าแอดต้อมชอบอะไรนะครับจะมาช่วงนี้คนยังไม่เยอะนะครับถ้ามาเช้ากว่านี้จะไม่มีที่นั่งนะครับผมอ่านี่ครับอ่าใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วนะครับอ่านี่ครับเจอแล้วเจอแล้วนี่ครับนี่ครับร้านตงเพ้งนะครับผมหรือว่าภัตตาคารเป็ดย่างตงเพ้งนะครับผมก็มาเปิดสาขาที่เดอะมอลล์ไลฟ์สตรีทไลฟ์สโตร์มาสองปีแล้วนะครับเพื่อนๆสองปีกว่าๆแล้วนะครับเราไม่ต้องไปที่สาขาต้นตำรับเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับมีขนมจีบมีซาลาเปานะครับผมแล้วก็มีส่วนของบะหมี่เป็ดย่างบะหมี่หมูกรอบนะครับผมหมูแดงก็มีนะครับเรียกว่าอร่อยจริงๆครับสำหรับร้านนี้ส่วนหมูกรอบนี่เขาก็เรียกว่าย่างอย่างหนังกรอบนะครับผมหนังกรอบเนื้อนุ่มนะครับผมเป็ดก็อร่อยนะครับเพื่อนเนื้อแน่นนะครับผมนี่ครับร้านนี้นะครับที่แอดต้อมแนะนำนะครับขายดีมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับทำแทบไม่ทันเลยนะครับผมพนักงานนะครับผมขายดีครับขายดีแล้วก็มีสั่งล่วงหน้าด้วยนะครับเวลามีเทศกาลอะไรนะครับมาสั่งจองล่วงหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไหว้เจ้าหรือว่าเชงเม้งหรือเทศกาลตรุษจีนนะครับมาสั่งเป็ดสั่งไก่ของที่ทางร้านได้เลยครับอ่านะครับขนมจีบซาลาเปาแล้วก็ส่วนของอ่าบ๊ะจ่างก็มีนะครับแล้วก็ติ่มซำนะครับติ่มซำหลากหลายอย่างนะครับอ่าเมนูละกระทงละสี่สิบกว่าบาทนะครับเพื่อนๆแอดตั้มก็สั่งเป็นกับข้าวนะครับเอาเป็นหมูกรอบแล้วก็เป็ดย่างนะครับอ่าในหนึ่งจานนะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะครับว่าคุ้มค่าไหมนะครับที่มาทานนะครับผมอ่าเพราะความคุ้มค่าครับเราถึงมาสั่งร้านนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับไข่ต้มยางมะตูมนะครับผมน่าทานน่าทานนะครับผมฟองละสิบห้าบาทนะครับไข่ต้มนะครับ อ่าสั่งกลับบ้านก็เพิ่มเงินสิบบาทนะครับผมแอดตอมก็ประหยัดนะครับผมมาทานที่นี่เลยนะครับ <laughs> ได้นั่งตากแอร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ของคุณพี่เขานะครับอ่านะครับ แอดตอมก็ช่วงยืนรอก็ถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผมนี่ครับอ่าไข่ต้มยางมะตูมนะครับ อันนี้ก็ส่วนของขนมจีบซาลาเปาติ่มซำบะจ่างนะครับของที่ของที่นี่เขาขึ้นชื่อนะครับอ่าสำหรับภัตตาคารตงเพ้งนะครับอันนี้ของแอตตอมได้แล้วนะครับผมก็จะเป็นเป็ดย่างกับหมูแดงนะครับเป็นกับข้าวนะครับผมอ่าก็จานละสองร้อยหกสิบบาทนะครับผมคุ้มนะครับคุ้มนะครับอ่าส่วนไข่ต้มก็ฟองละสิบห้าบาทนะครับผมข้าวเปล่าก็สิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็บะหมี่หยกก็สิบห้าบาทนะครับผมสองก้อนนะครับสองก้อนสิบห้าบาทแล้วช่วงนี้ก็เดินมาสั่ง เอ่อ ปอเปี๊ยะสดนะครับปอเปี๊ยะสดนะครับอ่าร้านนี้เขาอร่อยนะครับสำหรับอ่า ร้าน นี้ก็จะมีขายกระเพาะปลาด้วยนะครับ เฮียสันกระเพาะปลาเยาวราชนะครับผมแล้วก็มีกระเพาะปลาน้ำแดงด้วยนะครับแล้วก็สูตรโบราณด้วยนะครับนี่ครับอ่าได้แล้วนะครับ เยอะมากเลยนะครับผมคุ้มนะครับอ่านะครับหมูกรอบและเป็ดย่างนะครับเพื่อนๆอ่าหรือว่าจะเอาหมูแดงก็สั่งพนักงานเขาต่างหากนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับน่าทานครับน่าทานครับ แล้วก็มีน้ำซุปให้ด้วยนะครับมีน้ำซุปให้ด้วยนะครับนี่คือร้านอร่อยที่แอตตอมแนะนำนะครับรับรองว่าถ้าเพื่อนๆมาทานนะครับเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับผมเราไม่ต้องไปไกลแล้วนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับมาเปิดสาขาที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิแล้วนะครับผมอ่านะครับอยู่ตรงบริเวณกูเมฟู้ดคอร์ทนะครับผมชั้น จี นะครับนี่ครับ อ่านะครับ ไข่ต้มยางมะตูมนะครับผมอร่อยจริงๆครับอ่านี่ครับ <laughs> ก็นี่ก็เป็นการแนะนำร้านนะครับอันนี้ก็คือปอเปี๊ยะสดนะครับเมื่อกี้ทานเสร็จแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วนะครับเพื่อน อ่านี่ครับน่าทานน่าทานนะครับ ถ้ามาช้ากว่านี้เดี๋ยวคนจะเยอะนะครับเพื่อนๆต้องต้องรีบรีบรีบมาก่อนนะครับเดี๋ยวหาที่นั่งยากครับผม <laughs> โอเคนะครับอ่านะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel ห้าสามด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับที่ไหนมีร้านอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อ่าแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหม่าล่านะครับผมนี่ครับหม่าล่าแบบบุฟเฟ่นะครับผมแล้วก็หยิบตักได้เลยนะครับอ่านี่ครับ อยู่ที่กูเม ฟู้ดคอร์ทนะครับอย่าลืมมา หาอะไรทานกันนะครับนี่ครับกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับอ่าเนื้อสัตว์สดๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีผักสดๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับ อ่าเดินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับผมลูกชิ้นหมูล้วนลูกชิ้นเอ็นหมูนะครับผมนี่ครับน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วก็มีขนมเบื้องไทยด้วยนะครับผม อ่านี่ครับก่อนที่จะเดินกลับบ้านนะครับผมบ๊ะจ่างขนมจีบอ่านะครับผม อ่าสุดท้ายแล้วอิ่มแป้แล้วนะครับอิ่มพุงกลางแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอตต้อม Channel ห้าสามด้วยครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับมีอะไรดีๆจะมาบอกเพื่อนๆนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ